เราได้รับพระสัญญาจากพระเจ้าไม่ใช่ด้วยความเชื่อเท่านั้น แต่เป็นความเชื่อและความอดทน และฉันสามารถบอกคุณได้ว่า เมื่อคุณขอให้พระเจ้าทำบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณ คุณกำลังรอด้วยความเชื่อและเชื่อว่าคุณได้รับมันแล้ว มาระโกบทที่สิบเอ็ดกล่าวว่าแล้วคุณจะได้รับ มันไม่ได้บอกว่าคุณจะได้รับเมื่อไหร่ และนั่นเป็นส่วนที่ยาก ทุกอย่างมีตอนเริ่มและตอนจบ และมันก็มีเวลาระหว่างกลางด้วย และฉันคิดว่าเราใช้เวลาเยอะมากในระหว่างกลางนี้ แต่ช่วงกลางไม่จำเป็นต้องเป็นช่วงที่ยาก ถ้าคุณยังอยู่ในความเชื่อ ในเวลาที่รออยู่นั้น และสิ่งหนึ่งที่ฉันมักจะพูดระหว่างที่รอ ให้พระเจ้าทำบางสิ่ง ถ้าฉันเริ่มที่จะหมดกำลังใจคือ พระเจ้ากำลังทำงานอยู่ และพระคัมภีร์ก็บอกเราว่าถ้าหากเราเชื่อว่าพระเจ้ากำลังทำงานอยู่ เช่น ถ้าคุณกำลังอธิษฐานเผื่อลูกของคุณที่กำลังมีปัญหาให้บอกว่าพระเจ้ากำลังทำงานอยู่ หรือสามีหรือภรรยาที่ยังไม่เชื่อ และคุณอธิษฐานเผื่ออยู่ ให้บอกว่าพระเจ้ากำลังทำงานอยู่ มาค่ะ หรือถ้าคุณมีปัญหาใหญ่มากในตอนนี้ ที่คุณต้องการให้พระเจ้าช่วยคุณ และคุณก็อธิษฐานขอให้พระเจ้าช่วยคุณ ให้คุณบอกว่าพระเจ้ากำลังทำงานอยู่ เอาล่ะ เราต้องตื่นเต้นที่รู้ว่าพระเจ้ากำลังทำงานเพื่อเราอยู่